ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะอยู่กับผมนะครับผมจากช่องเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้ผมก็ได้มาเที่ยวยังวัด
เดินนี่ลูก
ไม่อ๋อ ลุกขึ้น
ไปไปไป ไปแล้ว ไอ้สองคนนะ
ขึ้นดิขึ้นดิ โอ้ยจะไปชนก้อนเฮ้ยไปทางนี้อีก
แล้วจับกล้องมาได้กับมันเลยอ่ะ
ไปแล้วครับ มีการตัวออก
โทรศัพท์หายแล้ว
มาเร็วๆขึ้นมา เร็วๆอ๋อ เร็วๆมา มา
แม่เขาจับเหรอ
ไม่หลบกล้องเลย โอ้เก่งมากเลยอ่ะแม่งโห
ทุกท่านนะครับผมนะอยู่กับผมนะครับผมจากช่องเมฆสายเดินป่านะครับผมนะ วันนี้ผมก็ได้มาเที่ยวยังวัด เขาเรียกวัดอะไรก็ไม่รู้นะผมนะ ลืมแล้วนะผมนะเดี๋ยวขาดลงไปบอกชื่อให้ฟังนะผมนะ ตอนนี้ก็อยู่เนี่ย เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกวัดอะไรนะพระธาตุเหรอเขาเรียกนะนี่ครับผม นี่นะ สวยมากนะผมเลยครับสวยมาก อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูรอบนะผม
มันเศรษฐีหก
เนี่ย
พรสวรรค์ชื่อยาว
ใช่นะ
ชื่อว่าอะไรนะชื่ออะไร
พระนะ
พระพุทธ พุทธราชมณีศรี หุภาสวัสดิ์ ชื่อยาว
ชื่อยาวนะผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่เขตราชบุรีนะผมนะเพื่อนๆคนไหน ยังมาเที่ยวก็มากันได้นะครับผมนะนี่ครับบริเวณนี้ โซนนี้เขาเขต ปากท่อนะฮะ จังหวัดราชบุรีนะเพื่อนนะนี่กว้างมากนะผมนะ ซึ่งตรงนู้นจะมีหนึ่งวัดนะผมนะ วัดนู้นจะไปให้อาหารปลาได้นะผมนะ มีพระองค์ใหญ่นะฮะ ไปสักการะบูชาได้นะผมนะ นี่ ส่วนตรงนู้นมันจะไม่สู้แดดนะเพื่อนนะ นี่ มันอายแดดนะผมนะ นี่ครับ นี่ป้ายมันเลยนะผมนะ นี่นะตามนี้เลยเพื่อนนะ อ่านทันก็อ่านทันอ่านทันก็อ่านนะเพื่อนนะอ่านไม่ทันก็ไม่ต้องอ่านนะเพื่อนจบ ไม่มีวิธีไต่ตองมากมายนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะต้นไม้สวยมากนะครับผม ครับผมนะนี่ ตามชื่อเลยเพื่อนนะผม ง่ายๆครับผม นี่ฮะ ใครจะมานั่งปิกนิกดูดาวได้นะผมนะแต่ห้ามกินเหล้านะผมนะผิดศีล นะตามนั้นเลยครับผมนะนี่ ส่วนบริเวณก็ จริงๆนี่มีทางลงเลยนะ
ได้เลย
แต่ลงไปไหนไม่รู้นะ มีทางลงแต่ลงไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องลงดีกว่าเฮ้ยดิ นู่นมันบ่อน้ำเพื่อนนะ ใครขยันยิงปลาก็จะบ่อวัดจะยิงนะดูใหญ่ดิ
มั่ว
นะไม่มีอะไรมากมาย เนี่ย บริเวณก็จะเป็น กว้างมากมันสวยมากนะผมนะ นี่เลยตามนี้เลยผมนะ อ๋อก็ตามนั้นเพื่อนนะใครชอบก็มาใครไม่ชอบก็อยู่บ้านนะครับผม นะตามนั้นนะครับผม
ให้ลงข้างไหนเนี่ย
ฝั่งไหนก็ได้ น้ำนะเพื่อนนะโอ้ยน้ำแทงตีนผมไอ้เพื่อนดูดิ โอ้ดีนะผมหนังเหนียว นี่ไว้นะ เนี่ย ใครขยันก็มาตีละครั้งได้นะผมนะใครไม่ชอบผมไม่ลงมาไปเลยลงข้างล่างก็ได้ฮะ นู่น
ขอหน่อยดิ
นะฮะบริเวณไปได้หมดเลยนะ คือตรงนู้นจะเป็นทุ่งนาเพื่อนนั้นเป็นบ่อน้ำ
ฮะ
เขาเรียกว่าเป็น เกษตรพอเพียงนะเพื่อนนะโอ้สวยสวย เป็นการสวยมากนะตามนั้นแหละ นะ จะเป็นบ่อน้ำสระว่ายน้ำดีนะเพื่อนนะขยันก็ไปตกปลา
ขอไว้แล้วแหละ
นะ ส่วนนู้นก็จะมีเขาหลายๆลูกเพื่อนนะ นั่นแหละตามนั้นแหละมันก็เขานั่นแหละเพื่อนไม่มีแล้ว นี่ฮะ นี่ สวยสวยสวยผมเรียกชื่อไม่ถูกเพื่อนลืมแล้ว
เนี่ย อ่านชื่อได้ละครัง
ก็บอกแล้วไง
หายไปอ่ะ
ถ่ายไปแล้วก็บอกแล้วก็ถ่ายดูแล้วใครอยากอ่านการอ่านไม่ออกไม่เป็น ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทีบที่ลงเขานะครับผม
ที่นี่เราเข้าใจ
นะเราเทียนพอนะเพื่อนนะ ไปไปไปเราเจอตอนลงถึงตีนเขาเลยครับไป ครับผม เราก็มายัง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
นะฮะ บ่อนี้มีปลาฉลามนะฮะ บ่อนี้มีฉลามนะฮะ
บ่อนี้มีจระเข้นะครับ
บ่อนี้มีจระเข้น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมนะ ซึ่งอะไรวะเนี่ย งูอะ
ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะเพื่อน
เบลอเลย
ตัวใหญ่จัดเลย เนี่ยมันด้วย ปลามีเนาะ จะปลาอะไรไม่รู้นะครับผมตัวใหญ่มาก เอ๊ะปลาตัวเริ่มเลย เจ้า เจ้า ปลามีนะผมนะ นี่เพื่อนนะ บ่อนี้น้ำแห้งไปแล้วผม ซึ่งปลาไม่ชอบแล้ว นี่ครับ นี่เลย เบื้อน โอ้ โหเล็กเล็กเล็ก โอ้เล็กบาท โอ้ ลูกกบไม่ลูกปลานะ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ปลาเยอะมากนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ เทือกเขาแอล ลงมาเลย นี่ซึ่งที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะผมนะสวยนะผมนะซึ่งตรงนู้นยังมีอีกหนึ่งวัดนะผมนะ ที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะผมนะ ซึ่งเราไม่ได้ไปนะผมนะมีไกล เนี่ย จริงๆจริงๆองค์นี้นะผมนะเขาจะทำเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะผมนะ แต่ซึ่งตอนนี้ เขาได้ทำให้เสร็จนะผมนะ ก็เลยยังเหลือแค่โครงสร้างนะครับ เพื่อนดูดิ ดูสวยมากเพื่อนเลย ฮะนู่นเป็นโรงงานใหญ่นะ นี่มันมุมมันปลูกผักนะผมนะ นี่ก็จะเป็นเกษตร โอ้ยทุ่งนาสวยเพื่อนทุ่งนาสวย สวยจริงฮะทุ่งนาสวยมากอะ โอ้ยดูนี่มีงูนะผมนะ เนี่ยสวยมากนะมัน โอ้ยก็ แดดนะผมนะแดด แดงอารามนะผม เราจะไปยังอีกที่ นี่ครับผมนะเรามาถึง
ถ้ำลับแล
ถ้ำ ลับแล
เฮ้ย ไอ้ตัว โอเคอยู่เว้ยดีเลยอ่ะสวยนะ
เฮ้ยเพื่อน ซึ่งทำ โอ้ โน ดูบรรยากาศสวยมากนะเพื่อนนะเจาะ โอ้ ใช้ได้เพื่อนจะได้นะ โอ้เพื่อนด้วย
จับหัว
ตกใจหมดเลยฮะ
มือพุทธรูป
นะ
ข้างล่างไม่เหรอ เนี่ยแบบมันก้าวแก้มาแต่ก้าวเข้ามาอยู่
ใช่ป่ะ
เนี่ยบันไดลงเนี่ย นู่นน่ะ
ลงขึ้นได้ไปแล้ว
คืออะไร มันมีทางลงอะไร
ไปครับผมเราจะไปยังถ้ำลับแล ว้าวสวยมากครับผมครับ
มันมีทางลง แต่กูไม่ลงแล้ว
นี่ครับ เฮ้ยรอด้วยได้ป่ะ เดี๋ยวผมนะ นี่ครับผม ตอนนี้เราได้อยู่ เฮ้ยเกือบมาดิ
ไปกับเกียร์ห้าเฮียลงมาจากหน้า
ไม่เกี่ยว
เกี้ยว
เอาทางลงหาย
ใช่ละ
นี่ครับผมนะ ผมก็ได้เข้ามายัง เฮ้ย เอาดีครับท่าน เฮ้ย
อยู่เยอะไหม
ร้อยมันรถเที่ยว
เอ๋ประชาเรามาเอ๋
ฮะ
ประชาเรามาเอ๋ มันมีบันไดลง นะครับเราก็จะต้องลงไปให้ถึงยังถ้ำ ที่ครับพ่อแม่พี่น้องครับมีอะไร งับเลย
เราไปทางนี้
แฝกโทรศัพท์ไหม เดี๋ยว เนี่ยคุณนะขอให้เราไปทางนี้ ทางนี้แล้วก็เดินไปตรงนี้แล้วก็ลงบันไดนะแล้วก็เหยียบโต๊ะนะครับผมนะ เนี่ยผมนะ คือ เฮ้ยลงมาดิ
ฮะ
ลงมา
โอ้ยไม่ลง
เกลือ
เฮ้ย
ลงมา
อะไรวะ มันดูคุณเลย
เนี่ยเราก็จะลงไปยังถ้ำลับแลนะผมนะ อ้าวผมอยู่บันไดไม่ถึงเพื่อนทำไงดี เกลือ คอยเหยียบบันไดพอถึง
เนี่ยมันมีของเก่าอยู่นี่
ฮะ
ของเก่า
ใช่ของเก่า
นั่นนะบูเตอร์อะไรนั่น
เฮ้ย เอาผมนะ
ใครคิดได้
ผมได้มายังถึง
เออลุง
ผมลงมาถึงถ้ำลับแลแล้วนะ คือข้างในโล่งมากเหมือนมีอะไรอยู่เลยวะ นี่ผม
อ๋อมันเป็นถ้ำเหรอ
เนี่ยผมนะ มีองค์เจ้าแม่อยู่นะครับผมนะอยู่ในถ้ำลับแลนะเพื่อนนะ
ไม่ได้เชื่อมึงเชื่อ
โอเค เป็นรูปเจ้าแม่ เฮ้ย
ไฟแม่งไม่ติดเลยวะ วางนี่เดียว
กูไฟติดไฟกูไม่ติดเลยอะ
ใช่หรอ
เออ
เบิ้ลอะไร
ไม่รู้ เฮ้ย
สัญญาณไม่มี
ไม่เกี่ยวไฟไม่เกี่ยวสัญญาณ อ่ะ
โอ้ย
ตอนนี้เราก็จะขอขมาท่านนะผมนะ ผมขอขมาท่าน
ผมซื้อจากปลาขึ้นมาแล้วครับ
ครับ นะผมนะตอนนี้เราก็ได้เดิน ขึ้นไปจากถ้ำแล้วนะผมนะ นี่มันคืออะไรนะ
แบตเตอรี่เครื่องล้อเบา
ไม่ร้อนไม่ร้อน80%นะ อ๋อเราเจอข้างบนเลยนะผมนะ ไป
เอาไม้ไผ่
ตอนนี้ครับผมนะผมก็ได้ขึ้นมาถึงปากถ้ำที่เรียบร้อยแล้วผมนะ
มีปากทางลับแล
ซึ่งผมลงไปเมื่อกี้นะบุญนะซึ่ง มันมีอากาศแปลกประหลาดมากนะผมนะ ซึ่งลงไป ผมถ่าย กล้องดีๆนะผมนะแฟกผมดับเลยนะผมนะ ซึ่งผมถ่ายรูปเจ้าแม่นะแฟกผมดับเลยนะผมนะ คือผมงงมากนะผมนะ ผมขึ้นมาถึงข้างบนแล้วผมจะเปิดแฟกได้นะผม นะผมก็แปลกใจมากนะผมนะ โอ้อยู่ข้างล่างคือบรรยากาศอบมากนะผมนะ นะดูเลยครับผมนะ นี่ คุณปิวนะฮะ คุณเกลือนะผมนะ เป็นไงคุณเกลือลงมาเมื่อกี้เป็นไง
เชื่อนะจ๊ะ
บรรยากาศ เฉยๆ คุณบิวไงไม่อยากลงมั้งเหรอ
เนาะ
คุณบิวไม่กล้า
ล้า
แต่มันก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะ
ล้า
ใช่
ล้า
ใครที่จีอ่อนนี่ก็ลองดูได้นะครับผม
เห็น คือเห็นรูปปั้นนี่แม่ง ขนลุกแล้วอะ คือรูปปั้นนี่คือ เป็นรูปปั้นที่นะ
ดูบุหรี่ดีกว่า
รูปปั้นเจ้าแม่คือน่ากลัวมากนะเพื่อนนะ
เราไปเด็กไปเล่นเราแค่ไป เขาไม่ถือสาเราหรอก
ผมว่าแก แต่ผมก็ได้ ไหว้แล้วนะ เป็นอย่างนี้กันนะผมนะอ่ะแล้วเราเจอใหม่รูปไปข้างบนแล้วผมนะพระเยซูไปเลยครับผมก็มาได้มาถึงยังรูปพระเยซูแล้วนะครับผมนะ ซึ่งออกจากถ้ำลับแลมาแล้วผมนะ นี่ครับผมนะรูปพระเยซูใหญ่มาก นี่ครับ คุณเข็มคุณปลิวนะฮะ นี่ อยู่ครบหน้าครบตานะผมนะไอ้แก่ทั้งหลายนะ ครับผมนะ
แก่แล้วทำไมอ่ะ
นี่แก่ก็แก่
อันนี้แก่เหรอ
ใช่
นี่แก่แล้วเหรอ
แก่แล้ว
บอกนี่แก่แล้วเหรอ
แก่ ยังไงก็แก่เดียว เดี๋ยวผมนะมีนึง
อะไร
สวยบนนะ
ขี่หลังได้ไหมอ่ะ
นี่ครับผม
ไหน
อ๋อ
มีคนอยู่ไม่สองคนละ
เออโอ้ใจ
รูปปะปา
เนี่ยซึ่งถือว่าพี่จะไปทางนู้นป่ะครับ
ไปครับ
เชิญครับผม
ไอ้คนนี้ขึ้นไปปีนอยู่
หน่วยพระพิฆเนศนู่น นี่ฮะ
เฮ้ยห้
กระบองเพชรนะผม
องนี้มันเป็นศาลาเหรอ
ไหนเรือ
นู่นน่ะ ฮะ
เป็นเรือ
นั่นแหละมันเป็นศาลาเหรอ
เป็นเรือ
อ๋อเป็นเรือ หงเล็ก
นี่กระบองเพชรนะผมนะ ไปเราไปเจอที่ รูปพระปรางองค์ใหญ่นะไปกันเลยครับ นี่ครับนะ ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมนะ นี่มัน นี่แหละ
เปิดภาพเหรอ
นี่ครับ
อันนี้ชื่อคนทำบุญ
ใช่ป่ะ ไป เรายังไปยัง บางนะผมนะ อุ้ย เนี่ยผม คือสวยมากนะครับผมนะ
เนี่ยชื่อไหน รับพุทธ
ครับ เนี่ย
โอ้ยรองเท้า
ต่อมายังถึงนี่ฮะ นี่เลยครับ นี่ ชื่อนะผมนะ ตามเลยนะผมนะ ซึ่งตัวเลขมันจางนะผมนะ มองไม่เห็นแล้ว มากเลยผมไม่ได้อยู่ อากาศเย็นมากเพื่อนเย็นมากเลยนะครับผมนะ พี่เพื่อน FC คนไหนนะผมนะสนใจอยากมาเที่ยวก็มาได้นะผมนะแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้นี่แหละผมนะแต่ผมจะทิ้งชื่อสถานที่วัดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย
ให้เพื่อนๆดูนะผมนะให้อยู่เขตลาดลีนะผมนะ เพื่อนๆมาสี่แยกปากท่อนะผมนะ มาจากฝั่งราชบุรีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะผมนะ มาจาก ถ้ามาจากพวกทางเส้นชะอำนะฮะเพื่อนๆก็เลี้ยวซ้ายนะผมนะ ตรงเข้ามานะผมนะ ระยะทางก็น่าไกลพอสมควรนะผมนะ เป็น ผ่านที่ จุดล่างนะผมนะคือ บรรยากาศสวยมากนะผมนะสวยจริงนะเพื่อนนะนี่ฮะรอบๆเลยนะผมนะจะเป็นนี่เลยครับ นี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะผมนะถ่ายเพื่อนดูนะผมนะ สวยมากนะผมนะ เราจะเจอกันเราก็ได้เวลากลับแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเรา ก็ จะเดินทางกลับแล้วนะผมนะ ซึ่งวันนี้เราก็มาสี่คนนะผมนะนี่ครับ มีหลานนะครับผมนะน้องอุ่นแล้วก็มีน้องแล้วก็มีน้องเคยนะ แล้วก็มีนี่ครับเพื่อนนะครับผมนะ ส่วนนี้นะครับผมนะซึ่งมันก็เย็นมากแล้วนะครับผมนะ เราก็จะกลับแล้วนะครับผม โอ้ถ้ายังไงก็เพื่อนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะผมกด subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อที่มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผมนะ วันนี้เราก็ขอตัว ลาไปก่อนนะผมมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับไปแล้วครับ